สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muwan Love Series กันอีกแล้วนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบจางหว่านอี้นะคะ วันนี้แอดหมูถือโอกาสมาแนะนำผลงานที่น่าดูของเขาทั้งหมด เจ็ด เรื่องด้วยกัน มีเรื่องไหนกันบ้างตามมาดูกันเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่ง เรื่อง The Bond ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นซีรีส์แนวชีวิตดราม่าจำนวน สามสิบหก ตอน จางหว่านอี้รับบทเฉียวเอ้อเฉียง ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าของพี่น้องตระกูลเฉียวนะคะ ซึ่งแม่ของพวกเขานั้นเสียชีวิตตั้งแต่พวกเขายังเด็ก พ่อก็ไม่ได้เรื่องนะคะพี่น้องต่างทำทุกอย่างเพื่อรักษาครอบครัวของพวกเขาเอาไว้ แม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมาย แต่ด้วยสานสัมพันธ์ที่พวกเขามีให้กันอย่างแน่นแฟ้น คอยช่วยเหลือกันฝ่าฟันอุปสรรค ห้าพี่น้องไม่เพียงแต่รอดชีวิตมาได้เท่านั้น แต่ยังเจริญรุ่งเรืองอีกด้วย เรื่องที่สองนะคะ เรื่อง เบรฟ วิงส์ ค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นซีรีส์แนวการทหารดราม่าจำนวน สามสิบ ตอน จางหว่านอี้รับบททหารอากาศฉินหลางนะคะ เรื่องนี้เท่มากๆ เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับทหารยุคใหม่ ถ่ายทอดให้ผู้ชมได้เห็นถึงจิตวิญญาณแห่งการทหารที่กล้าหาญต่อสู้เพื่อความฝัน และเสียสละเพื่อภารกิจ รวมถึงจิตวิญญาณแห่งความกล้าหาญเสียสละอุทิศตนของทหารจีน เรื่องที่สามนะคะ ซีรีส์เรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกเทพเซียนแฟนตาซี ซึ่งก็มีสองซีซั่นนะคะ จางหว่านอี้รับบทเป็นชางเสวียนนะคะ เป็นองค์ชายแห่งเซียนหยวน กำพร้าพ่อและแม่ตั้งแต่ยังเด็ก มีศักดิ์เป็นหลานชายคนโตของกษัตริย์ซีเหยียน ลูกพี่ลูกน้องของนางเอก หลังจากนางเอกได้หายตัวไป เขาก็ได้เดินทางไปทั่วทุกสารทิศเพื่อติดตามหานางเอกที่พลัดพราก ชางเสวียนแอบชอบนางเอก และออกตามหามาตลอด แต่เมื่อเจอก็จำนางเอกไม่ได้ กระทั่งเหตุการณ์ผ่านไปสุดท้าย เขาได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ แต่ต้องยอมปล่อยมือจากนางเอก พร้อมสละความรักเพื่อให้นางเอกมีชีวิตที่สุขสงบ โดยซีรีส์เรื่องนี้ได้นักแสดงนำอย่างหยางจื่อ และพระเอกหนุ่มจางหว่านอี้ ฐานเจี้ยนซื่อ เติ้งเหวยและหวังหงอี้ เรียกได้ว่าปังมากๆรับปี สองพันยี่สิบสาม เลยค่ะเรื่องนี้ แต่ก็ตับพังมากเช่นกันค่ะ เรื่องที่สี่เรื่องเฉินฮุ่ย คุณหมอหัวใจอัจฉริยะ เป็นซีรีส์แนวการแพทย์ดราม่าจำนวน สิบหก ตอน จางหว่านอี้รับบทหมอเฉินฮุ่ย ประกบคู่กับเจียงเพ่ยเหยารับบทหยวนเย่ ผลงานสุดท้าทายความสามารถผลงานรีเมคยอดนิยมจากซีรีส์เกาหลี Good Doctor นั่นเองนะคะ บอกเล่าเรื่องราวของเฉินฮุ่ย พระเอกนายแพทย์หนุ่มอัจฉริยะได้รับโอกาสมาทำงานที่แผนกศัลยแพทย์ประจำโรงพยาบาลซงเจีย เขาสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแพทย์ด้วยคะแนนที่โดดเด่น แต่เขาเป็นโรคที่บกพร่องทางการสื่อสาร ทำให้กระบวนการวินิจฉัยรักษาผู้ป่วยของตัวเองมักจะถูกเข้าใจผิด และได้รับคำร้องเรียนอยู่บ่อยครั้ง ทางคณะกรรมการโรงพยาบาลจึงได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับคุณสมบัติทางการแพทย์ของพระเอกทำให้พระเอกต้องอยู่พิสูจน์ตัวเองให้ได้ เรื่องนี้จะเป็นยังไงต่ออย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจคุณหมอเฉินฮุยกันนะคะ เรื่องที่ห้านะคะ เรื่องปล่อยใจไปกับรักในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกชีวิตดราม่าจำนวน ยี่สิบสี่ ตอน จางหว่านอี้รับบทเจ้าจิ้นประกบคู่กับซุนอีรับบทสุยนัวเป็นเรื่องราวของเจ้าจิ้นนะคะ พระเอกสัตวแพทย์หนุ่มชายหนุ่มที่เคยผ่านการแต่งงานและหย่าร้างมาแล้วกับสุยนัวนางเอกสาวนักจัดดอกไม้ที่มีความรักสิบปีแต่กลับไม่ได้ลงเอยกันอย่างมีความสุขในระหว่างที่พวกเขาต่างฝ่ายต่างต่อสู้กับชีวิตของตัวเองก็ได้บังเอิญได้รู้จักและใกล้ชิดกันความใกล้ชิดกันดูแลเอาใจใส่อย่างอบอุ่นทำให้เธอรับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่เขามีให้แก่ตนเองและเริ่มรู้สึกดีต่อกันแต่กลับถูกครอบครัวเพื่อนฝูงคัดค้านความรักความสัมพันธ์ที่ยากลำบากยิ่งและเต็มไปด้วยอุปสรรคในครั้งนี้พวกเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์และรักกันได้หรือไม่ไปรอลุ้นกันให้ได้นะคะเรื่องที่หกนะคะซีรีส์จีนย้อนยุคเรื่องซ่อนรักชายาลับในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคโรแมนติกดราม่าจำนวน สี่สิบ ตอนจางหว่านอี้รับบทชุยสิงโจนะคะไหวหยางอ๋องประกบคู่กับหวังฉูหรันรับบทหลิวเหมียนถังโจรภูเขาสุดสวยเป็นเรื่องราวของชุยสิงโจนะคะพระเอกไหวหยางอ๋องแม่ทัพผู้ปกครองดูแลความสงบของเมืองเจินโจทำหน้าที่กวาดล้างโจรภูเขาอย่างเขาได้ช่วยเหลือหลิวเหมียนถังนางเอกโจรสาวที่บาดเจ็บสาหัสผู้สูญเสียความทรงจำโดยที่เขาเข้าใจผิดว่านางเอกก็คือหญิงคนรักของหัวหน้าโจรภูเขาอย่างแต่จริงๆแล้วนางเอกก็คือหัวหน้าโจรภูเขานั่นเองนะคะพอนางเอกตื่นขึ้นมาก็เข้าใจผิดคิดว่าท่านอ๋องนั้นก็คือทายาทพ่อค้าชื่อชุยจิ๋วผู้เป็นสามีของนางหรือผู้ที่นางเอกจะต้องไปแต่งงานด้วยเขาจึงใช้อาการบาดเจ็บและความทรงจำอันเล็กน้อยของนางเอกหลอกเพื่อให้นางกลายเป็นเหยื่อล่อหัวหน้าโจรภูเขาออกมาแต่เมื่อได้ใกล้ชิดอยู่ร่วมกันดันเกิดความรักอลวนขึ้นเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อจากนี้ถ้านางเอกความทรงจำกลับมาต้องไปรอติดตามกันให้ได้นะคะเรื่องนี้สนุกมากๆเรื่องที่เจ็ดเรื่องสุดท้ายนะคะซีรีส์จีนย้อนยุคเรื่องสองดวงใจเคียงรักในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เป็นซีรีส์แนวประวัติศาสตร์โรแมนติกดราม่าจำนวน สี่สิบ ตอน จางหว่านอี้รับบทหลัวเซินหยวนประกบคู่กับเหรินหมิ่นรับบทหลัวอีหนิงเป็นเรื่องราวของคุณหนูหลัวอีหนิงนะคะบุตรีสกุลหลัวที่เติบโตมาจากเรือนแยกตั้งแต่เล็กจึงไม่เคยถูกผูกมัดด้วยกฎเกณฑ์และธรรมเนียมที่เข้มงวดเธอทนไม่ได้ที่เห็นการกลั่นแกล้งของพี่สามหลัวเซินหยวนพระเอกชายหนุ่มผู้ต่ำต้อยที่เกิดมาจากนางสนมพระเอกถูกผู้คนรังแกไม่ได้ นางเอกจึงยื่นมือเข้าช่วยเหลือครั้งแล้วครั้งเล่า นางจึงค่อยๆค้นพบว่าแม้พระเอกดูเหมือนจะตกระกำลำบาก แต่จริงๆแล้วมีพรสวรรค์ทั้งในด้านวรรณกรรมและศิลปะการต่อสู้ ทั้งคู่แม้จะตกอยู่ในความยากลำบาก แต่ก็พร้อมจะผ่านอุปสรรคไปด้วยกัน ปกป้องกันและกันสู่เรื่องราวการกำเนิดของรักแท้ และหลังจากประสบกับความพลิกผันและท้าทายต่างๆร่วมกัน ในที่สุดพวกเขาก็ได้ใช้ชีวิตอย่างไร้กังวลและสงบสุข เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับพระเอกหนุ่มทรงแบดแบดคนนี้จางหว่านอี้ เรียกได้ว่าเป็นคนเรียบง่ายไม่ถือตัวหากแฟนๆที่ได้รู้จักหรือได้สัมผัสจะต้องหลงรักอย่างแน่นอน อย่าลืมไปตามเก็บกันให้ครบนะคะสำหรับวันนี้แอดหมูไปแล้ว สวัสดีค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหมูทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง Muwan Love Series หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า